สรุปเคส พระอาจารย์พล หรืออดีตเจ้าวาดวัดด่านพระอินทร์มุกดาหารนะครับ วันนี้มาออก รายการโหนกระแส พร้อมกับคู่กรณีอย่างคุณรินนะฮะโดยพิธีกรเนี่ย ก็มาใช้เป็นคุณรสลินมาแทนคุณหนุ่มกรรชัยนะครับรายละเอียดวันนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยหลักฐานนะคือฝั่งคุณรินเนี่ย ซึ่งเป็นฝ่ายหญิง เป็นแม่ชี บอกว่าตัวเองเนี่ย มีสัมพันธ์กับ พระพลเนี่ยมาตั้งแต่ปี หกสิบ ถึง หกสิบเจ็ด นะ แล้วก็มีคลิปเสียงมี หลักฐานแชทแล้วก็เปิดเผยรายละเอียดว่า มีอะไรกันตรงไหนบ้างนะครับ หลักๆของเนื้อหารายการนี้เนี่ยเพื่อที่จะ ให้พระอาจารย์พลเนี่ยได้ชี้แจงว่าได้มีอะไรกับแม่ชีจริงไหม แล้วก็เรื่องพฤติกรรมต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกนะ เอาอย่างนี้ก่อนเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ การมีอะไรกันที่อ้างว่าตรงลานพญานาคเนี่ยพระพลนะเขาก็อ้างว่า มันไม่เป็นความจริงแล้วก็มีการพูดเฉยๆบอกว่าถ้าเป็นเรื่องห้าชาติที่แล้วเนี่ย ก็จริง เพราะห้าชาติที่แล้วเนี่ยเป็นผัวเมียกัน คือจะมีการพาออกนอกประเด็นตลอดนะเพื่อให้เกิดความสับสนหรืออะไรก็ตาม แต่คุณรินยืนยันว่า มีการนัดออกไป ที่ลานกว้างบอกว่าชวนมาดูดาว อันเนี้ยไม่มีหลักฐานเป็นคลิปเสียงแล้วก็เป็นแชทเพราะคุณรินบอกว่ามือถือเนี่ยโดนทำลายไป คือบอกว่าพระพลเรียกออกมากลางลานตอนนั้นเนี่ยลานยังไม่มีพญานาคเลยยังเป็นลานโล่งๆแล้วก็มีพุ่มไม้ แล้วพอออกมาเนี่ยพระพลก็ออกมาจากข้างหลังมาก่อน คือตัวของคุณรินเนี่ยซึ่งเป็นแม่ชีมาอยู่ที่วัดเนี่ย จะออกแนวแบบ เป็นคนมาปฏิบัติธรรมอ่ะแล้วตอนหลังก็มาร่วมทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่วัดนะนะก็เป็นส่วนหนึ่งในบรรดาพวกบุคคลที่ทำกิจการอยู่ในวัด ทีเนี้ย เรื่องแรกพูดไม่ตรงกันแล้วฝ่ายหญิงบอกเอาเนี่ยไม่เอาคือ เหมือนแมวแล้วเอาไม่เอานะมันเดินตามกันเนี่ย อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สอง คลิปเสียงอ่ะคลิปเสียง ตรงเนี้ยมีหลายคลิปนะที่พูดชัดเจน เหมือนว่า มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันทั้งร้องเพลง ทั้งพูดว่า เออหึงหวงขยำนู่นขยำนี่ พระอาจารย์พลอ้างว่า คลิปนี้เป็นเสียงตัวเองจริง คลิปร้องเพลงเนี่ยบอกว่าเป็นการแหล่แหล่เพื่อเทศให้คุณลินเนี่ยเขาสงบลงเพราะคุณลินเนี่ย ชอบโทรมาคุยเรื่องใต้สะดือ ส่วนเรื่องแชทเนี่ยก็เหมือนกัน แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนพิมพ์เรื่องแชทเนี่ยมันไม่มีหลักฐานนะฮะ แต่เรื่องเสียงเนี่ยแกยอมรับว่าเป็นแกแต่ไม่ได้ยอมรับว่ามีอะไรกัน เรื่องแชทบอกว่าลูกศิษย์พิมพ์ที่ลูกศิษย์ต้องพิมพ์เรื่อง สิบแปดบวกเนี่ยก็เพราะว่า คุณรินเขาชอบเขาจะได้ไม่แบบ ออกมาก่อกวนในไลฟ์ที่พระอาจารย์เนี่ยเขาไลฟ์เทศเนี่ยเขาก็บอกว่า คุณรินน่ะชอบ สร้างอวตาร เป็นเฟซปลอม อะไรปลอมเนี่ยเพื่อมาก่อกวนให้รับโทรศัพท์บ้างต่อแย่จริงๆแกไม่อยากยุ่งไม่เคยยุ่งเลยไม่เคยมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา นะเรื่องแชทบอกลูกศิษย์ ส่วนเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องของการซื้อหวย มีการส่งโพยหวยมาให้คุณลินเหมือนให้คุณลินซื้อให้อะ ซึ่งก็ไปตกที่แชทนะพระอาจารย์ก็จะบอกว่าอันนี้ลูกศิษย์พิมพ์ มันเลยออกมาหน้านี้นะฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าคุณรินเนี่ยเหมือนกับว่าเอาพระอาจารย์เป็นตัวประกัน ชอบบอกว่ามีแชทมีหลักฐานเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อที่จะเอามาแบล็กเมลเรียกเงิน อย่างว่านะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระ แต่มีเรื่องเงินเงินทองทองมาเกี่ยวมีเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับพระเนี่ยมาเกี่ยวเพียบเลยคุณรินเนี่ยบอกว่า พระพลเนี่ย มีอะไรตัวจริงๆมีหลักฐานนู่นนั่นนี่พระพลก็บอกว่าไม่จริง แต่ว่าที่นำหลักฐานปลอมมั่งแชทปลอมคลิปเสียงเนี่ยก็ไม่ใช่พูดคุยคืออ้างไปอย่างอื่น ทั้งหมดเนี่ย พระพลบอกว่า แม่ชีต้องการเรียกเงินหรือแบล็กเมลนะฮะ คือ มีการงัดหลักฐานต่างๆที่ จะให้อีกฝ่ายเนี่ยยอมรับนะฮะ บางช่วงบางตอนเนี่ยถึงขั้นบอกว่า รูปลักษณ์ของ ไอ้จ้อนหรือว่า เอ่อสภาพขนตามร่างกายเนี่ย ขนาดไหน มีติ่งที่ก้นอะไรเงี้ยคือโอ้ แต่ว่า หลักฐานตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะฮะคือเป็นการกล่าวอ้างแต่ว่า คลิปเสียงเนี่ยแหละชัดที่สุด จะดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับว่า พระอาจารย์พลเนี่ย ที่เป็นอดีตเจ้าวาดวัดด่านพระอินทร์ ก็คือปฏิเสธทั้งหมดนะฮะปฏิเสธเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าถ้ายอมรับเนี่ยเรื่องของการเป็นพระมันผิด นะฮะเรื่องของ การที่มีแชท นู่นนั่นนี่ก็ไม่ยอมรับ นะ ส่วนทางฝั่งคุณลินเนี่ยก็มีหลักฐานหนักๆเลยก็คือคลิปเสียง ซึ่งอันนั้นเนี่ยต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลหรือว่ากรรมการเกี่ยวกับ ทางสงฆ์เนี่ยว่าเขาจะเชื่อใครนะฮะอ่าถ้าเชื่อฝั่งพระก็บอกว่าคุณลินบ้าถ้าเชื่อฝั่งคุณลิน ก็พระก็ปาราชิกก็ต้องสึก นะก็จะออกมา รูปประมาณนี้นะแต่ว่าในรายการเนี่ยมันดุเดือดดุดันกว่านั้นมี คำพูดมีการถงการเถียงนะมี การแก้ต่างต่างๆที่ บางคนเนี่ยฟังอาจจะดูเหมือนว่าแถนะส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า วัดเนี้ยเป็นวัดดังแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องของขลังมีคนไปทำบุญเยอะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะโอ้แม่ชีนี่เต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นธุรกิจครับวัดเนี่ย การที่พระพลเนี่ย ดิ้นสู้เรื่องของ ความสัมพันธ์ หนักสุดตัวเองก็แค่ลาสิกขา ลาสิกขาไป แล้วอาจจะไปอยู่ที่อื่นหรือไปอยู่เป็นเบื้องหลังเป็นอะไร แต่วัดเนี่ยจะเสื่อมเสียไม่ได้ เพราะว่ามีเรื่องของผลประโยชน์ ถูกต้องไหมฮะ คือคุณลินเนี่ยจะคิดยังไงก็ตาม เขาอาจจะเรียกรับผลประโยชน์หรือว่ามีความสัมพันธ์จริงหรืออะไรก็ตาม แต่สองคนนี้ไม่ใช่ตัวแปรในเรื่องนี้นะ ตัวแปรเรื่องนี้ก็คือสุดท้ายแล้วชื่อเสียงวัดอย่าเสีย เพราะเดี๋ยวคนมาทำบุญน้อยลง มันมันคือเท่านี้เลย ฝั่งลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยบางคนก็เชื่อมั่นในตัวพระพลจริง บางคนก็มีผลประโยชน์อยู่ตรงนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะว่าการที่สื่อไปที่วัดเนี่ยแล้วมีกลุ่มคนกลุ่มแม่ชีกลุ่มอะไรเนี่ยมาปกป้องพระพลมาพยายามที่จะต่อว่าสื่อว่าอย่าไปเค้นถามอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นเรื่องของการตรวจสอบของด้านสงฆ์เองของเจ้าคณะหรืออะไรเอง ซึ่งตรงนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมันยุติธรรมแค่ไหน มันโปร่งใสแค่ไหน เพราะพระตรวจสอบกันเอง เข้าใจไหมเท่านี้เอง นี่เป็นเรื่องทั้งหมดของโหนกระแสวันนี้ที่ค่อนข้างที่จะผมมองไม่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะมันมันดูแบบนัวๆแล้วก็ตอบกันแบบไม่ค่อยตรงคำถามเอาพูดตรงๆผมมองว่าเอ่อพิธีกรอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญขนาดพี่หนุ่มนะที่เอาอยู่ตรงประเด็นมากกว่านั้น วันนี้มันมีการปล่อยให้พระเนี่ยพูดอะไรเรื่องเดิมๆเยอะไปหน่อยนะฮะ ก็ดูกันนะครับ วันนี้ใครคิดเห็นยังไงกับรายการวันนี้พูดคุยกันนะครับ